ฉันเชื่อว่าหลายๆ คนคงได้ยินประโยคนี้ แต่คดีที่จะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ กลับเป็นเพราะการพูดโกหกของเด็กวัย6ขวบคนหนึ่งทำให้คนบริสุทธิ์ต้องติดคุกนานหลายปี และกระบวนการการพลิกกลับของคดีนั้นเหมือนกับละครมาก แม้แต่พล็อตเรื่องในภาพยนตร์ก็ยังไม่เกินจริงเท่านี้เลย เรื่องราวเกิดขึ้นในวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1998 ที่รัฐโอไฮโอ ในอเมริกา ในวันนี้บรูควัย6ขวบจะได้เข้าร่วมงานวันเกิดของญาติ ดังนั้นเธอจึงไปค้างคืนที่บ้านของคุณยายจูดี้ เวลาประมาณ 2:30 น.จู่ๆบรูคที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงคุณยายดังมาจากห้องรับแขก เมื่อเธอมาถึงยังห้องรับแขก ก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายคุณยายของเธออยู่ บรูคตกใจมาก จึงรีบวิ่งกลับไปที่เตียงในห้องทันที แล้วก็ห่มผ้าเพื่อแกล้งหลับ แต่ชายคนนั้นเห็นแล้วว่ามีบรูคอยู่ด้วย จึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องบรูคทันที และตั้งใจที่จะทำร้ายเธอ จนถึงช่วงประมาณ6โมงเช้า บรูคก็ตื่นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ แต่เมื่อเธอไปที่ห้องรับแขกอีกครั้ง กลับพบว่าคุณยายจูดี้นั้นเสียชีวิตแล้ว บรูคไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงรีบโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากญาติของตัวเอง แต่ญาติของเขาไม่อยู่บ้าน สายโทรศัพท์ของบรูคถูกโอนไปยังกล่องรับข้อความเสียง เมื่อฝากข้อความเสร็จแล้ว บรูคจึงรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เธอมาเคาะประตูอยู่ที่บ้านของโทเนีย แต่ที่ผิดปกติก็คือ ถึงแม้ว่าบรูคจะได้รับบาดเจ็บ แต่โทเนียก็ไม่ได้ให้บรูคเข้าไปข้างในบ้าน และไม่ได้เลือกแจ้งความในทันทีอีกด้วย แต่กลับพูดกับบรูคว่า ลูกของเขาต้องกินข้าวเช้าและเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้บรูครออยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธอ แต่การรอนี้กลับนานเกือบชั่วโมง หลังจากนั้นโทเนียก็ขับรถพาบรูคกลับไปส่งที่บ้านของคุณยายของเธอ 2 ชั่วโมงต่อมา ตำรวจหน่วยสวาทก็มาถึงบ้านของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาเรน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของคุณยายของบรูคออกไป 180 กิโลเมตร และได้จับกุมตัวเขา เมลินดาภรรยาของคาเรนเฝ้าถามตำรวจอยู่ตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตอนนั้นตำรวจถึงได้บอกกับเธอว่า คาเรนเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ หลังจากนั้นคาเรนก็ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ หลังจากการตรวจสอบพบว่าบรูคเป็นหลานสาวของเมลินดา คุณยายของบรูคก็คือแม่ของเมลินดา กล่าวคือตำรวจคิดว่าคาเรนเป็นคนทำร้ายแม่ยายของเขา และคาเรนที่ถูกลักพาตัวไปที่สถานีตำรวจก็เอาแต่พูดว่าเขาถูกใส่ร้าย บอกว่าตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมตำรวจถึงคิดว่าคาเรนเป็นคนทำ เป็นเพราะว่าบุ๊กบอกกับตำรวจว่า ผู้ชายคนที่เขาเห็นในคืนนั้นรูปร่างเหมือนกับคาเรน ลุงเขยของเขามาก ดังนั้นตำรวจจึงได้จับกุมตัวเขามา วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1999 เกือบ1 ปีหลังจากเกิดเหตุ คดีของคาเรนก็ถูกนำขึ้นศาล ทนายความของคาเรนได้หาพยานมาเพื่อยืนยันว่าในคืนนั้นคาเรนได้ดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่บาร์ตลอด จนถึงเวลาประมาณ 2:40 น.อีกทั้งภรรยาของเขาก็ยังยืนยันอีกว่าในช่วงตีสี่กว่าๆนั้น คาเรนก็ได้นอนหลับอยู่ที่บ้าน บ้านของคาเรนอยู่ห่างจากบ้านของจูดี้ 180 กิโลเมตร แค่ขับรถก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าแล้ว ขับไปกลับก็เกือบ3 ชั่วโมง ดังนั้นคาเรนสามารถยืนยันได้อย่างสมบูรณ์ว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ นอกจากนี้ในบ้านของจูดี้และบ้านของคาเรน ตำรวจก็ไม่พบหลักฐานใดๆ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือคนร้าย ดังนั้นคาเรนไม่สามารถเป็นคนร้ายได้เลย แต่ข้อพิสูจน์ว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนี้ ก็ยังเทียบกับคำพูดของเด็กอายุ6 ขวบไม่ได้ บรูคซึ่งเป็นพยานเพียงคนเดียวในที่เกิดเหตุได้ออกมาเป็นพยานในศาล เมื่อเธอถูกถามว่าคนร้ายอยู่ในศาลหรือไม่ บรูคก็ยื่นมือของเธอออกมา แล้วชี้ไปที่คาเรนโดยไม่มีความลังเล และอัยการคิดว่าแรงจูงใจในการก่อคดี เป็นเพราะคาเรนนั้นเข้ากับแม่ยายไม่ค่อยได้ และในฐานะที่เมลินดาเป็นภรรยาของคาเรนทำให้การยืนยันว่าสามีของเธอไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นไม่น่าเชื่อถือ มีการพิจารณาคดีอยู่ไม่ถึง1 เดือน คณะลูกขุนเชื่อว่าคาเรนมีความผิด จึงตัดสินโทษจำคุกให้แก่เขา ต่อมาเมื่อหนึ่งในคณะลูกขุนถูกสัมภาษณ์ เขาก็ได้พูดว่าบรูคที่เป็นเพียงเด็กอายุ6 ขวบไม่มีทางพูดโกหกแน่นอน นอกจากนี้เธอยังประสบเรื่องราวแบบนี้มา แล้วยังกล้าขึ้นมาเป็นพยานให้ในศาล จึงทำให้คณะลูกขุนทั้งหมดนั้นประทับใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นคาเรนจึงถูกส่งเข้าคุกไป แต่เมลินดาที่เชื่อมั่นว่าสามีไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอน เชื่อว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือทำไมบรูคถึงพูดว่าสามีของเธอเป็นคนร้าย ดังนั้นเธอจึงต้องการมาหาบรูคและถามให้ชัดเจน แต่แม่ของบรูคหรือก็คือพี่สาวของเมลินดาก็ได้แตกหักกับเมลินดาเพราะเรื่องนี้ ดังนั้นเมลินดาจึงไม่สามารถเข้าหาบรูคได้ จนกระทั่ง3 ปีต่อมา ความสัมพันธ์ของเมลินดาและพี่สาวของเธอเริ่มดีขึ้น จึงยินยอมให้เมลินดามาหาบรูคเพื่อสอบถามความจริง ดังนั้นเมลินดาจึงพาทนายความมาหาบรูคที่ในขณะนั้นเธออายุ10 ปีแล้ว ยังจำเรื่องที่คุณขึ้นศาลเพื่อเป็นพยานเมื่อหลายปีก่อนได้ไหม จำได้ ในตอนนั้นคุณบอกว่าใครคือคนร้าย คาเรน ตอนนี้คุณยังเชื่อแบบนั้นอยู่ไหม ไม่ใช่แล้ว ผู้ชายคนที่ฉันเห็นมีดวงตาสีกาแฟ แล้วดวงตาของคาเรนเป็นสีอะไรล่ะ ดวงตาของเขาเป็นสีฟ้า ถึงแม้ว่าบรูคจะรู้ว่าคาเรนไม่ได้เป็นคนทำ แล้วทำไมเธอถึงพูดว่าคาเรนเป็นคนทำล่ะ จริงๆแล้วในตอนที่ตำรวจสอบปากคำบรูคก่อนหน้านี้นั้น ตำรวจถามเธอว่า คิดว่าผู้ชายคนนั้นรูปร่างเหมือนใคร แน่นอนว่าบรูคจะพูดถึงบรรดาคนที่เธอรู้จักที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนที่สุดอยู่แล้ว นั่นก็คือคาเรน ต่อมาตำรวจ ทนายความและอัยการยังบอกกับบรูคเป็นนัยๆให้บรูคคิดว่าคนร้ายก็คือคาเรนอีกด้วย ดังนั้นบรูคถึงได้เชื่อว่าคาเรนเป็นคนทำ แต่คุณอย่าคิดว่าเรื่องจะจบลงง่ายๆแบบนี้ ถึงแม้เมลินดาจะส่งวิดีโอที่บรูคยอมรับว่าจำคนผิดให้แก่ศาลแล้ว แต่ศาลกลับคิดว่าผู้ใหญ่สอนให้บรูคพูดแบบนี้ ดังนั้นจึงได้ยึดตามคำพิพากษาเดิมอยู่ ทีแรกก็คิดว่าเด็กไม่พูดโกหก จึงตัดสินโทษให้คาเรนไป ตอนนี้เด็กกลับบอกว่าตัวเองจำผิดคน หรือว่าจะต้องเอาตัวคนร้ายมาไว้ตรงหน้าผู้พิพากษา คาเรนถึงจะหลุดพ้นจากโทษนั้น เมลินดาเริ่มขั้นตอนต่อไปด้วยความคิดแบบนี้ เธอได้ไปตรวจสอบเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบ้านจูดี้ พบว่ามี 12 คนที่มีประวัติอาชญากรรม ทั้งยังเป็นผู้ชายที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านจูดี้อีกด้วย ในเวลาเดียวกัน เธอก็ได้อาศัยรายการโทรทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นคดี เพื่อเรียนรู้ถึงสถานการณ์ที่คนมักจะตรวจสอบไม่ได้ และเก็บตัวอย่าง DNA หลังจากนั้นก็ทำตามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโทรทัศน์ เพื่อสะกดรอยตามคนเหล่านั้นไปที่ร้านอาหารหรือบาร์ เก็บแก้วน้ำหรือก้นบุหรี่ของพวกเขาไป หากไม่มีหนทางแล้วจริงๆ เธอก็มักจะเข้าไปใกล้ชิดกับเป้าหมาย และแอบเอาเส้นผมของเป้าหมายมา เก็บไว้ในตู้เย็นในบ้านของเธอ จุดประสงค์ก็เพื่อเอาหลักฐานเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับหลักฐานและ DNA ที่พบในที่เกิดเหตุ เพื่อดูว่า DNA มีความสอดคล้องหรือไม่ แต่กระบวนการก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ถึงแม้จะเก็บ DNA ของผู้ต้องสงสัยทั้ง 12 คนได้แล้ว แต่การตรวจสอบ DNA ครั้งหนึ่งนั้น จะต้องใช้เงินหลายหมื่นดอลลาร์ ดังนั้นเมลินดาจึงต้องใช้เงินออม และเงินบริจาคทั้งหมดของเธอ ในที่สุดก็ได้เจอห้องแลบที่ยอมลดค่าธรรมเนียมลงให้ครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้เอา DNA เก็บรวบรวมไว้มาทำการตรวจสอบ แต่ในตัวอย่างของทั้ง 12 คนนั้น ไม่มีอันไหนตรงกับ DNA นิรนามที่พบในที่เกิดเหตุเลย แต่เมลินดาก็คิดหาหนทางได้อีก เธอเอา DNA ของสามีไปทำการเปรียบเทียบกับ DNA นิรนามในที่เกิดเหตุ ผลออกมาว่ามันไม่สอดคล้องกัน เมลินดาและทนายความของเธอคิดว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าคาเรนไม่ใช่คนร้าย แต่ผู้พิพากษาและอัยการกลับคิดว่า หลักฐานในที่เกิดเหตุอาจมีการปนเปื้อน บวกกับที่เดิมทีคดีทั้งหมดถูกตัดสินว่ามีความผิดตามคำให้การของบรูคอีกด้วย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปรียบเทียบ DNA ดังนั้นคำตัดสินของคาเรนจึงยังคงอยู่ ในครั้งนี้เมลินดาและคาเรนรู้สึกหมดหวังแล้วจริงๆ แต่หลังจากที่คำพิพากษาในครั้งนี้ออกมาได้ไม่นาน เมลินดาบังเอิญอ่านหนังสือพิมพ์ และพบกับความหวังอีกครั้ง เธอเห็นพ่อแม่คู่หนึ่งที่ถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายลูกของตัวเอง วิธีการนั้นใกล้เคียงกับอาการบาดเจ็บของบรูคและคนเป็นแม่นั้น ก็คือโทเนียเพื่อนบ้านที่บรูคเคยไปหา นอกจากนี้เมลินดายังพบว่า เอิร์นสามีของโทเนียนั้นมีหน้าตาคล้ายกับคาเรนมาก ดังนั้นจึงสงสัยว่าผู้ชายที่บรูคเห็นน่าจะเป็นเอิร์น และในวันนั้นโทเนียก็ไม่ยอมให้บรูคเข้าไปในบ้าน และไม่ยอมแจ้งความ อาจเป็นเพราะว่าในตอนนั้นเอิร์นอยู่ในบ้าน แต่หากจะพิสูจน์ว่าเอิร์นคือคนร้ายนั้นจำเป็นต้องเอา DNA ของเขามาทำการเปรียบเทียบ แต่ในตอนนั้นเอิร์นได้ติดคุกไปเพราะสาเหตุอื่นแล้ว แต่ว่าเมลินดาก็คิดได้อีกหนึ่งวิธี เธอเขียนจดหมายไปหาเอิร์นที่อยู่ในคุก บอกเอิร์นว่าตัวเธอโสดและเหงามาก อยากจะหาเพื่อนทางจดหมายสักคน ทั้งยังแนบที่อยู่ตอบกลับไปให้อีกด้วย จุดประสงค์ก็คือรอเอิร์นตอบจดหมาย และทำการเก็บน้ำลายที่เขาอาจจะใช้ปิดซองจดหมายมาเปรียบเทียบ DNA แต่เอิร์นก็ไม่เคยตอบกลับจดหมายเมลินดาเลยสักครั้ง ต่อมาตอนที่เมลินดาไปหาคาเรนที่เรือนจำก็พบว่าเอิร์นและคาเรนถูกขังอยู่ในเรือนจำเดียวกัน และในวันที่เมลินดาและคาเรนพบหน้ากันในเรือนจำนั้น เอิร์นก็ยืนอยู่ด้านหลังของเมลินดา และในตอนนั้นเมลินดาประหม่ามาก จึงไม่สามารถเก็บ DNA ของเอิร์นได้ ดังนั้นเธอจึงบอกกับคาเรนว่า คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนร้าย ต่อมาคาเรนจึงพยายามหาวิธีเข้าใกล้เอิร์น แต่ห้องขังของทั้งสองคนนั้นอยู่ไกลกันมาก คาเรนจึงไม่สามารถเข้าใกล้เอิร์นได้ จนกระทั่งมีวันหนึ่ง คาเรนเห็นเอิร์นที่เพิ่งสูบบุหรี่เสร็จ ก็เอาก้นบุหรี่ที่ทิ้งลงไปในที่เขี่ยบุหรี่แล้วจากไป คาเรนก็เข้าไปเก็บก้นบุหรี่นั้นขึ้นมา แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อทันที หลังจากนั้นก็เอาไปเสียบเก็บไว้ในหนังสือ หลังจากวันที่คาเรนเก็บก้นบุหรี่ของเอิร์นได้ เอิร์นถูกย้ายไปที่เรือนจำอื่น เนื่องจากเกิดความขัดแย้งกับคนอื่น ต่อมาคาเรนก็หาโอกาสเอาก้นบุหรี่นั้นมอบให้แก่ทนายความของเขา จากการเปรียบเทียบพบว่า DNA ของเอิร์นมีความสอดคล้องกับ DNA นิรนามในที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ ถึงแม้ว่าจะหาหลักฐานแบบนี้เจอแล้ว แต่อัยการเขตก็ยังไม่ยอมรับ และยังปฏิเสธการปล่อยตัวของคาเรน ดังนั้นเมลินดาและทนายความจึงตัดสินใจว่า จะอ้อมศาลแขวงไป แล้วเข้าหาอัยการของรัฐโดยตรงเลย ทั้งยังเปิดงานแถลงข่าวเพื่อให้ประชาชนช่วยกดดันศาลอีกด้วย ในที่สุดอัยการจึงตัดสินใจทำการตรวจสอบ DNA ของเอิร์นและ DNA ที่พบในที่เกิดเหตุใหม่อีกครั้ง วันที่ 15 ธันวาคม ปี 2005 7 ปีครึ่งหลังจากเกิดเหตุ ผลการเปรียบเทียบ DNA พิสูจน์แล้วว่าเอิร์นเป็นคนร้ายตัวจริง ในที่สุดศาลก็ได้ทำการยกฟ้องคำพิพากษาของคาเรนและปล่อยตัวเขา และเอิร์นก็ถูกนำตัวขึ้นศาลอีกครั้ง เพราะคดีนี้จากการตรวจสอบในภายหลังพบว่า หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น เอิร์นถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ เพราะคดีอื่น และตอนที่อยู่ในรถตำรวจ เขายังพูดกับตำรวจว่า พวกคุณมาเพราะเรื่องของจูดี้ใช่หรือไม่ นั่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตำรวจคงรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเองจับคนผิด แต่ก็จงใจปกปิดเอาไว้ ในที่สุดเอิร์นก็ถูกตัดสินโทษจำคุก 55 ปีอีกครั้ง จนกระทั่งตอนที่เขาอายุ 92 ปี ถึงมีโอกาสได้รับการปล่อยตัวออกมา เพราะความผิดพลาดของศาลแขวง สถานีตำรวจในท้องถิ่น คาเรนจึงต้องได้รับค่าชดเชยมากกว่า 5 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 178 ล้านบาท แต่ที่น่าเสียดายคือ การแต่งงานของเมลินดาและคาเรนไม่ได้ยืดยาวไปตลอด ต่อมาทั้งสองคนก็ได้หย่าร้างกันและแยกย้ายไปสร้างครอบครัวใหม่ และโทเนียเองก็ไม่ได้รับบทลงโทษใดๆ เมื่อคาเรนต้องเผชิญหน้ากับบรูคที่ทำให้คนบริสุทธิ์อย่างตัวเขาต้องติดคุกนั้น ก็ไม่ได้โกรธอะไร แต่กลับพูดปลอบโยนเธอว่า นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ แล้วคนที่ฉันชื่นชมมากที่สุดในคดีนี้ก็คือเมลินดา จริงๆ แล้วเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของจูดี้ แต่จูดี้ซื้อลูกสาวบุญธรรมคนนี้มาด้วยเงิน 1,000 ดอลลาร์ ประมาณ 30,000 บาท ก่อนเกิดเรื่องเมลินดาก็ได้รู้ถึงภูมิหลังชีวิตของตัวเองแล้ว แต่เธอไม่ได้กล่าวโทษจูดี้ ในทางกลับกันเธอกลับวิ่งเต้นเพื่อค้นหาความจริง ช่างเป็นคนที่ดีจริงๆ เอาละค่ะ วิดีโอของวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หากทุกคนชื่นชมวิดีโอของฉัน ก็ช่วยกดติดตามและแนะนำให้เพื่อนๆของพวกคุณได้รู้จักกับฉันด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย